สวัสดีค่ะทุกคน On Hook Fishing ค่ะทุกคนคะวันนี้ค่ะ มางานแข่งตกปลาอีกแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่แมตช์ Barramundi Cup นะคะ Challenge นะคะของพี่ลุงนะคะ นี่วันนี้นักกีฬา 75 คนนะคะออยก็มาลุยสนามนี้อีกแล้วค่ะ เราเคยมาลุยกันแล้วนะคะ สนามนี้เดี๋ยววันนี้มาลุยกันใหม่ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ challenge วันนี้ป๊อกก็ดี หัว jig ปลายาง micro jig ใช้ทุกอย่างนะคะ <laughs> challenge ค่ะเดี๋ยวเราเปิดด้วยผิวน้ำก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมนะคะ ลุย จะแข่งแล้วค่ะเช้านี้ทุกคนดู นักกีฬาค่ะ
ไม่ได้ให้อาหาร
ยืนกันเต็มขอบค่ะทุกคนออยก็ลุยค่ะ
ทีทอง 30 รางวัลนะครับสำหรับชั่วโมงแรกนะครับ
แข่งแล้วค่ะทุกคน เดือดไหม
บ่อ2นะครับขึ้นมาแล้วนะครับที่แพนะครับ อย่าลืมนะครับกติกานะครับปลาที่จะเข้าวัดนะครับต้องสวิงหรือว่า
โหทุกคนดูดิ
คีบหลังคีบกระโดงมานะครับนะ อย่าลาก ปลาที่มาถึงครับ
อุ้ย
แจ้งได้เลยครับ
อุ้ยดีนะทุกคนไม่ต้องไปตีไกลละมันกินอยู่ข้างหน้าว่ะ แค่นี้เองเนี่ย มันกินอยู่ข้างหน้าเราค่ะ ทุกคนกินแล้วค่ะ เฮ้ย ทำไมปลามันบิ่มจังวะ ขอให้หน่อย คุณครับ มาแล้วค่ะทุกคนตัวแรกน้ำเช้าค่ะ วิ่ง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  อุ้ย ไปต่อค่ะทุกคน
บ่อหนึ่งยังขึ้นอยู่นะครับผิวน้ำนะ ใครสนใจนะครับ คนน้อยๆนะครับไปไล่ตีได้นะครับ แนะนำนะครับ
สน
สีดำๆ
เงียบแล้วนะคะบ่อนี้ทุกคน บ่อที่เขาปล่อยปลานะคะบ่อนี้นะคะเริ่มเงียบแล้วออยจะไปบ่อหนึ่งนะคะบ่อหนึ่งเป็นบ่อที่เขาใช้ตกเล่นด้วยนะคะปกติ บ่อที่ออยตกเมื่อกี้จะเป็นบ่อที่เขาใช้ช่างออกนะคะออยไปตีที่บ่อหนึ่งดีกว่าค่ะ เพราะว่าออยคิดว่ามันเริ่มเงียบแล้วทุกคน เงียบนะคะ ออยก็มาบ่อตกเล่นค่ะทุกคน เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่เขาให้อาหารค่ะ เอ้ย เอ้า ตัวที่2จากปลายางค่ะทุกคน
เดี๋ยวกรรมการนะครับ
เหยื่อยางค่ะ
เลขนักกีฬาก่อนให้ดัน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเอาจะลองเดินไปดูตีข้างหลังดู ตรงนี้หลายตูบค่ะทุกคน คนเยอะว่ะ เราไปโล่งๆดีกว่าค่ะทุกคน มันหลายตูบค่ะทุกคน เราอย่าไปอยู่ค่ะ มันตกใจค่ะปลามันตื่น ข้างหลังดีกว่าค่ะทุกคน นี่เงียบเลย คน จริงๆด้วยค่ะทุกคนข้างหลัง พี่นะเอาของออยได้ปะเอาสวิงออย เฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยอย่าหนักฝากหน่อยค่ะ ฮึบ ถูกแล้วเราต้องอยู่ตรงนี้แหละไม่มีคน3เฮ้ยวันนี้มันต้องเป็นวันของเราแน่เลยว่ะ ทุกคนคะ เป็นไงคะโหน้ำเช้าโคตรมันเลยค่ะ3ตัวแล้วค่ะออยผ่านไปชั่วโมงเดียวเองค่ะเดี๋ยวหาต่อค่ะวันนี้ออยจะไม่ challenge กับเหยื่ออะไรทั้งนั้นออยตีปลายางอย่างเดียวค่ะวันนี้จะเอาถ้วยปลายางกลับบ้านค่ะทุกคนลุยตัวที่4ค่ะทุกคนพี่เหมียวสวัสดีค่ะ ตัวที่4ค่ะทุกคน
เหยื่ออะไรพี่
ปลายางค่ะ
ปลายาง
วันนี้พี่ไม่เล่นเหยื่ออื่นแล้วค่ะ ตัวที่4แล้วค่ะ ทุกคนคะ ตัวที่4แล้วค่ะเฮ้ยวันนี้ออยมาว่ะทุกคนใช้ได้เนี่ยวันนี้ได้นะคะเนี่ยวันนี้มีผลงานนะคะเนี่ย4ตัวแล้วค่ะ ลุยต่อค่ะทุกคน ตัวที่5ค่ะทุกคน กำลังไปที่บูธกรรมการนะคะ
ปลายาง
ตัวที่5นะคะปลายางนะคะทุกคน ขอบคุณครับ ทุกคนคะตัวที่5แล้วค่ะเฮ้ย วันนี้ใช้ได้เนี่ยทุกคนหมานอยู่นะคะ5ตัวแล้วค่ะ กี่โมงวะเนี่ย11โมงค่ะเราตามเจอ5ตัวค่ะทุกคนลุยต่อ challenge วันนี้ของออยนะคะจริงๆอ่ะวันนี้เขาให้ตกด้วยแบบป๊อปกระดี่ปักปลายางนะคะแต่ละเหยื่อแต่ละประเภทก็จะมีคะแนนของเขานะคะแต่ว่าครั้งที่แล้วที่ออยมาแข่งอ่ะคือออยมัวแต่ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นเหยื่อทุกประเภทค่ะทุกคน สู้คนอื่นเขาไม่ได้ค่ะดังนั้นเราก็จะสู้ด้วยเหยื่อที่เราถนัดนะคะวันนี้ออยกอปลายางทั้งวันค่ะทุกคนลุย วันนี้นอกจากเราจะเล่นกระพงใหญ่นะคะ มีกระพงใหญ่แล้วก็ทุกคนดูนี่นี่กระโห้ค่ะทุกคน ตัวมันเริ่มเลยค่ะพี่เดินเลย ทุกคนดูดิ <laughs> ตัวใหญ่มากคันพี่เล็กนิดเดียวเองอะ นู่นนะคะข้างหน้าเป็นกระพงใหญ่นะคะอันนี้เป็นกระโห้ใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะพักเที่ยงนะคะออยก็กำลังจะไปเอาข้าวค่ะหมดครึ่งแรกค่ะทุกคน5ตัวค่ะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวครึ่งบ่ายนะคะเขาแข่ง เขาเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นคู่คี่กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักกินข้าวกันก่อนค่ะทุกคนเราก็ กินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับนาทีทองกันค่ะทุกคน สำหรับน้ำเช้านะคะทุกคนเขาก็มารับเริ่มรับนาทีทองกันค่ะ ดูก่อนว่าเรามีนาทีทองน่าจะมีนะคะ เนี่ยค่ะ
ติดมือมาวันนี้
นาทีทองค่ะทุกคนเราก็มาเอานาทีทองก่อน
หมายเลขอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
หมายเลข 15ครับ
5
2
เอ้าอีกแล้ว เดี๋ยวนะน้ำหนึ่งหนึ่งไปหาผู้หญิงคนนั้น
โอเคค่ะ ได้ นาทีทองนะคะปลายางนะคะ นี่นะคะเราได้นาทีทองนะคะทุกคน ครึ่งแรกนะคะทุกคนก็5ตัวค่ะได้นาทีทองไปด้วยค่ะตัวหนึ่งนะคะกับนี่ค่ะทุกคน Barramunbi Challenged Cup นะคะของพี่ลุงนะคะนี่ออยมาแข่งแล้วนะคะสนามที่ผ่านมานี่สนามที่2นะคะ ก็ วันนี้ก็มีหลายรางวัลค่ะทุกคน วันนี้ออยเล่นแต่นี่ค่ะ เหยื่อยางค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าครึ่งหลัง เราจะได้เพิ่มอีกกี่ตัว เฮ้ยอยู่อีกไกลเลยอยู่ไหนละ อุ้ย
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หมดเวลาการแข่งขันแล้วค่ะทุกคนกับวันนี้ค่ะ Barramunbi Challenged Cup นะคะสนามนี้ค่ะที่ธนกรฟาร์มนะคะนักกีฬา76คนนะคะตอนนี้นักกีฬาก็เริ่มจะเก็บของนะคะทุกคนก็เดี๋ยวกำลังจะไปดูนู่นนะคะทุกคนนู่นเลยนะคะเดี๋ยวจะไปดู ผลคะแนนกันนะคะว่าใครเข้าช่องไม่เข้าช่องหรืออะไรนะคะวันนี้ออยก็ไม่ได้เข้าช่องอะไรค่ะเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าได้รางวัลนาทีทองมานะคะแล้วก็ได้ปลาตั้ง5ตัวนะทุกคนถือว่าโอเคเลยเนี่ยนี่เป็นงานแข่งกระพงครั้งแรกที่ได้ปลา5ตัวเนี่ยปกติมาแข่งกระพงแม่งได้ 2-3 ตัวครั้งนี้5ตัวค่ะทุกคนโอเคเนี่ย เดี๋ยว มาดูกันต่อค่ะทุกคนว่าเราจะไปลุยแมตช์แข่งงานไหนอีกนะคะวันนี้สนุกมากค่ะกับ Barramunbi Challenged Cup ค่ะทุกคน